สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำครับ นี่ บรรยากาศยามค่ำบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ พอดีเปิดเข้าไปเบิ่งคลิปพ่อเอก ไปพักอยู่ห้องพักอยู่ที่เพชรบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ แสดงอยู่เพชรบูรณ์ค่ำคืนนี้นะครับ ก่อนที่สิออกเดินทาง พอดีอยู่ที่หม่องพักมีหมาไทยเฮานี่แหละครับ สองโต ไปยืนถ่าอีหล่า อยู่หน้ารถตู้แหม โอ้ย พอแต่เพิ่นเห็นเพิ่นก็จ่มว่าคึดฮอดโด้พุ้นนะ หมาไปยืนถ่าไปนั่งถ่าแหมพี่น้อง เพราะว่าแล้วก็เห็นน้องเอาอาหารให้หมานั่นนะ แบบป้อนกับมือจั่งซี้นะครับ ซึ่งการแสดงออกของหมาสองโตนั่นเป็นการแสดงออกแบบว่าไม่กลัวน้อง และก็ไม่มีความก้าวร้าวต่อน้อง ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายๆ คนบ่สามารถพิสูจน์ได้ว่าสัตว์แต่ละโตที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับน้องอุ๋งอิ๋ง จากสัตว์ที่มีนิสัยก้าวร้าว มีอารมณ์ฉุนเฉียว มีอารมณ์ดุร้าย แต่ว่าเวลาอยู่ใกล้น้องเป็นหยังคือแต่ละโตคือบ่มีอาการแบบนั้น เป็นหยังแต่ละโตคือมีแต่แสดงถึงความฮัก ความอ่อนน้อม ความน่าฮัก น่าเอ็นดูประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายๆ คนเห็นแล้วก็สัมผัสได้ เพราะว่าสิอยู่นำปั๊มน้ำมัน อยู่นำตลาดจั่งซี้ พวกหมาแต่ละโตน้องเห็นน้องก็สิซื้อลูกชิ้นให้ ซื้ออันนั้นอันนี้ให้กินนะครับ มันเป็น หลายๆ คนบ่เฮ็ดกันครับ หลายๆ คนบ่กล้าเฮ็ด ย้าน แต่ว่าน้องคือหมาเนี่ย เฮาให้เพิ่นกินเทื่อหนึ่งเนี่ย เพิ่นสิจำเฮาไปตลอดชีวิตเด้อพี่น้อง บ่ว่าเฮาสิไปเห็นเพิ่นอยู่ไส เพิ่นนั่งแนมหน้าเฮา เฮาเอาให้เพิ่นกินปุ๊บ เพิ่นจำเฮาได้แล้ว บ่ว่าเฮาสิไปอยู่ไส เพิ่นเห็นหน้าเฮา เพิ่นก็สิจำเฮาได้ เฮาให้เพิ่นกินครั้งหนึ่ง เพิ่นสิจำเฮาไปตลอดชีวิตครับ คือนิสัยและสัญชาตญาณของหมาครับ โด้คือกันครับพี่น้องนี่ FC มานี่ โด้ต้อนรับดีขนาดพี่น้อง บ่ว่าไผสิมา แรกๆ ก็คือต้องไปสำรวจก่อน สำรวจ FC ก่อนว่าเป็นไผจั่งซี้นะ มาแต่ไสจั่งซี้นะ หลังจากสำรวจเสร็จก็ให้ความดูแล ให้ความฮัก ย่างไปเพื่อย่างไปใกล้ ย่างไปดม FC ทุกคนประมาณนั้นนะครับ นี่คือชีวิตของโด้ครับ คล้ายๆ กันครับ เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นแสดงอยู่เพชรบูรณ์เนาะ เป็นความฮักต่อสัตว์โลก เป็นความฮักต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกนะครับ กะน้องคึดฮอดโด้กะอีก 10 กว่ามื้อพุ้นละพี่น้อง จั่งสิได้โง่โค้งต่าวคืนนะครับ มาบ้านหนองคูเฮานะครับ นี่ บรรยากาศยามค่ำครับ บ่มีหยังหลายครับ ย่างออกกำลังกายซื่อๆ นี่ล่ะ ถ่ายบรรยากาศให้พ่อพี่น้อง FC ได้เบิ่งกันครับ หลังจากที่อีตะเว็นสิตกดินนะครับ พระจันทร์ก็สิขึ้นมาครับ บาดนี้ ไฟโซลาร์เซลล์ก็กำลังติดครับพี่น้อง มืดเร็วครับ แล้วก็เทื่อสิแจ้งก็เกือบ 6 โมงครับ มืดเร็ว 5 โมงกว่าก็มืดแล้ว หนูมื้อเช้า <coughs> สามโตบ่าวโทนเฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้เรียบร้อยครับ แต่ว่าสามโตนี่ก็คือว่า ถอนขนแล้วก็สับไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมที่สิประกอบอาหารทันทีน่ะนะ ตอนแรกบ่าวโทนว่าสิผัดมื้อเช้า พอดีป้านางเพิ่นซื้อกระเพาะหมู ก็เลยกินต้มกระเพาะหมูนะครับพี่น้อง บ่ทันได้ผัดหนูอ่ะ ก็เลยว่าสิเอาไว้ผัดมื้ออื่นครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิผัดหนู ใส่ใบยี่หร่าครับ กินแซ่บๆ เพราะว่าหนูมื้อเช้าได้คือมีรุ่นลูกมันนะครับพี่น้อง กำลังสิใหญ่สองโต ซึ่งกระดูกอ่อนๆ เลยครับ เป็นเมนูอีสานบ้านเฮาครับ ผัดมื้ออื่นกินหมดมื้อครับ ผัดยามมื้อเช้าก็กินเช้าเที่ยงแลงครับ ประหยัดค่ากับข้าวไปได้ โอ้ย หลายเติบเด้อพี่น้อง อาหารตามสั่งก็ 100 พุ้นได้มื้อหนึ่งนะ สามคาบ แต่บ่อาหารตามสั่งซื้อนั่นซื้อนี่มาเฮ็ดกินก็หมดหลายคือเก่าครับ อยู่แบบธรรมชาติบ้านนาครับ พุ้นดุกดิกนั่งแนมอยู่พุ้น อยากมานำ พุ้นนั่งอยู่กับปะวัน ไอ้หมูดุกดิก นี่ครับ บรรยากาศ หลายๆ คนถามว่า ช่างบ่เข้าบ่ ช่างบิวอินบ่เข้าบ่ บ่าวโทน คือบ่เห็นงานบิวอินเดือน คือบ่เห็นช่าง ช่างเพิ่นถิ่มงานบ่ จั่งซั้นจั่งซี้ ก็คือว่าบ่าวโทนบอกไปหลายคลิปแล้วเด้อพี่น้อง ว่าเพิ่นสั่งของอยู่ เพิ่นรอของอยู่ ต่อให้เจ้าเข้ามา เจ้าบ่มีของ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด ก็คือใจเย็นๆ ครับ ก็คือการกับสั่งกระเบื้องนั่นล่ะ สั่งกระเบื้อง กระเบื้องบ่มาก็เฮ็ดหยังบ่ได้ แม่นบ่ครับพี่น้อง หลังคา หลังคาบ่มาก็เฮ็ดหยังบ่ได้ แม่นบ่ครับ มันก็มีช่วงเวลาที่เฮาต้องรอครับ ของทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดว่ามันพร้อมเนี่ย จั่งใดงานมันก็เดินนะครับพี่น้อง แต่ว่างานมันบ่เดินเพราะของมันบ่พร้อม ถึงแม้ว่าเจ้าสิเข้ามา เจ้าก็มานั่งถ่าของ กินค่าแรงเจ้านายเจ้าไปซื่อๆ ไผเขาสิให้เข้ามา เข้ามาก็เฮ็ดหยังบ่ได้ เข้ามาก็บ่มีของให้เฮ็ด มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้คือเก่าครับ การสั่งของ ซึ่งก็บอกแล้วว่าเฮือนหลังนี้เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ นี่คือเขาใส่แบบพิเศษครับ บ่ว่าสิเป็นหลังคากระเบื้อง สั่งพิเศษทั้งหมดครับ และงานบิวท์อิน งานเฟอร์นิเจอร์ภายในเนี่ย พวกไม้ที่ใส่มาประกอบ พวกไอ้ของต่างๆ เนี่ย ก็คือมันก็ต้องสั่งครับ ใจเย็นๆ นะพี่น้องเด้อ มื้อใดของมาเพิ่นเข้ามาแน่นอนครับ ได้เห็นแน่นอนครับ ความคืบหน้า แล้วก็คิดว่าถ้าแม่นเพิ่นเข้ามา งานมันไปเร็วแน่นอนครับพี่น้อง บ่าวโทนก็บ่ได้แก้โต้หรือว่าบ่ได้อิหยังแทนเพิ่นดอก แต่ว่าคือว่า จั่งใดเฮาก็มาฮอดขั้นนี้แล้ว มันก็เหลือแค่งานบิวท์อิน ระยะเวลามันก็เหลืออีกตั้ง 4-5 เดือน เฮาก็บ่ต้องฟ้าวครับ จั่งใดเพิ่นก็เฮ็ดแล้วครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านจั่งใดเพิ่นก็ทันครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นก็ฟ้าวคือกันครับพี่น้อง งานของเพิ่นมันก็เหลืออยู่ ก็คือว่ารอบนอกนี่แหละครับ แต่งานบิวท์อินถ้าเพิ่นขึ้นจุด ขึ้นตู้ ขึ้นหยังเรียบร้อยแล้ว ศรีสะเกษสร้างบ้านก็สิให้ช่างไฟเข้ามาเดินระบบไฟได้เลยนะครับพี่น้อง ก็รอติดตามครับ บ่นานเกินรอครับ เพราะว่าล่าสุดที่ถามเพิ่นคือเพิ่นว่าประมาณอาทิตย์นี้ล่ะสิเข้ามา แต่ว่ายังบ่ฮู้ภายในมื้อใดนะครับ อาจสิเป็นพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง รอติดตามครับ มื้อใดเข้ามาก็สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ฝากขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านนำเด้อครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ